สบายด
สบายดีทุกคนสบายดีเด้อโอ้ยเนาะ
ี ຮອບເດິກເຮົາມາເຮັດຂີ້ ເຫຼົ້າ
สั่งได้แล้วสั่งได้แล้วติ้ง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 ใส่ โซน่า Sophana Sophana
สั่งได้อยู่ไส
สั่งได้แล้วใน
ລາວສະພາຍ
เว็บลองเล่าซัพพลายเนาะเขาไปสั่งได้ search มันสิมีลิงก์แล้วสิเอาลิงก์ใส่ให้เนาะบลิงบลิงฮอดแล้วฮอดอเมริกาแล้วเนาะฮอดตอนนี้ยอดขายก็เริ่ม ขายไปได้ประมาณ100กว่าขวดแล้วแหละประมาณ100กว่าขวดแล้วเนาะขายไปแก๊สหนึ่งมี12เลยมันมีแก๊สหนึ่ง แก๊สหนึ่งมี12ขวดเนาะสามารถซื้อเป็นแก๊สก็ได้ซื้อเป็นแก๊สก็สิลดอยู่
ອື ຮຶ
เนาะ ค่าฝากค่าหยังอยู่รัฐใดก็สั่งได้เนาะทุกคน
ค่าฝากก็ตามระยะทางเลย
แมนตอนนี้เราเชียด โอ้ยในเมืองบ่ได้กินขี้เหล้าด้นละ
อยู่อันนั้น
ຄິດຮອດ ຂີ້ເຫຼົ້າ
ขี้หอยขี้เหล้าปากเซมาตอนนี้เป็นน้ำมะขามเนาะทุกคนต้มหน่อยเด้อ
ນີ້ອັນນ້ຳເຮົາໃສ່ຫຍັງໃນນີ້ນ້ຳນີ້
ตอนนี้น้ำมะขามต้มเพราะว่าอยู่ คันสิไปหาในเมืองในตัวเมืองเวียงจันทน์นี่หาขี้เหล้านะมันอาจจะบ่มีละเพราะว่าอยู่นี่เขาต้องเฮ็ดเป็นโรงงานต้มอยู่บ้านเรายังมีบางหลังคาเรือนหรือว่าเขาอาจจะยังต้มกินเองก็มีเหล้า
แล้วจะได้มาใส่
มะขาม
ຕົ້ມເອງ
โอ้น้ำมะขาม
แม่นเฮ็ดน้ำมะขามแทนก็ได้เนาะ
แล้วก็ใส่เหล้า
บ่ใส่ก็ได้เหล้า
ໃສ່ບໍ່ໄດ້ມັນກິນ ນຳ
บางคนก็อยากใส่เหล้าก็ได้แต่ว่าบ่ใส่
ແຕ່ເຮັດຊ່ຳນີ້ພໍດີກິນນະແຊບ
เป็นขี้เหล้าสูตรขี้ซ่าหลายกว่าเนาะแต่ว่าเขาสิมีคนทางเหนือมาซีมอยู่เนาะจังหน่อยเนาะนั่งทายให้แล้วเนาะ
ອືມ
<laughs> นอนถ่าก็ได้แล้วปุ๊บเอา
ມາມາມາໃສ່ ຫຍັງແດ່
เหล้านี่ขี้เหล้าต้องใส่เหล้า
ເລີ່ມ
ปรุง
ขาวบ่
ຈາກແປ້ງນົວ
ขี้เหล้ามันจะเป็นน้ำจากเหล้านะต้มออกมานะเป็นน้ำเขาเอิ้นขี้เหล้า
ທີ່ ເຂົາຈະ ໝັກໄວ້ແມ່ນ ບໍ່
สมมุติตอนนี้เราเอาเหล้าใส่ก็ได้
ໄດ້
อยากเอาเหล้าใส่ก็ได้แต่ว่ามันบ่แม่นหั่นนะแต่มันสิได้เป็นกลิ่นของมันซื่อๆอันนี้สิปรุงให้เบิ่งเนาะสำหรับคนที่อยากเฮ็ดตามต้มน้ำมะขามแล้วก็กรองเอา
ขี้ซ่านำ
ในมันออกมานี่เป็นขี้ซ่าก็ได้เนาะทุกคนเอา
ແມ່ນເອົາແຕ່ ນ້ຳມັນ
ขี้ซ่าแม่นบ่
ใส่แป้งนัวหน่อยนึง ซ้ำนี่ก็ได้เอาลงก่อน
โอ้บ่น้อย บ่น้อย
น้อยโพด
บ่น้อยแล้ว
หน่อยนึงเลยดิ
โอ้ ลายดิ
บ่หลายหน่อยเดียวเลยนี่
โอ้
เอาเบิ่งปริมาณน้ำเด้น้อยซ้ำนี่
เออ
คือบ่ใส่ Sophana เอา
นี่แป้งนัวหน่อยนึงผง
สูตรลับ
เอา บ่หลายอย่างไรวะน้อยเดียว
สำหรับ
มีป้อมน้ำเนาะเกียกทูนะโอ้มือนี่หลายคนแต่มันบ่อยแหวหลายคนหมดเลย
สำหรับไปข้อแข่ง
บ่ทากิน
ນ້ຳຕານ
อดเขาอดน้ำมาพี่มาน้องเอ้ยทากินขี้เหล้าจากไอโซ
อันนี้น้ำตาล น้ำตาลก็เอาน้ำตาลทรายมาอีกสีขาวอีก
บ่แม่น
เกลือเกลือให้
เพื่อ
น้ำตาลเอาเกลือเอาเกลือมาเนี่ย
ນ້ຳຕານ ເກືອຢູ່ຫັ້ນ
น้ำตาลใส่มันสมเนาะใส่บวงหนึงก็ได้
น้ำตาลซะบ่เบิ่ง
ด้าน
น้ำตาล
ນ້ຳຕານ
ใส่บวงหนึงก่อน น้ำตาลเพราะว่ามันสมนี่เขาต้องใส่เอาคันผู้ใด มักหวานก็ใส่หลาย ใส่เกลือน้ำทุกคนเนาะ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนโอ้ยหลายผู้ไปจากหาม
<laughs> ຫຼາຍ
เอา
ພໍແລ້ວພໍແລ້ວພໍແລ້ວ
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ยังอีกกันโอ้เผ็ดผง เอาเผ็ดผงเนาะ
บ่เผ็ดจะได้คือเขียนใส่ตั้งขางว่าเป็นหน่วย
บักเพชรบักเพชร เอาเพชรจักสอนหนึ่งก็พอเอา ใส่ลายเดียวมาเสียนี่
เอาไปสอนเนาะ
โอ้บ่หลายด้านเนาะ
<laughs> บ่หน่อยเห็นติ
เดี๋ยว
วิ่งใส่ปริมาณถ้วยบ่
ยิงตามปริมาณถ้วยโอเคเนาะ
นี่เนาะสูตรก็สิขึ้นตามหน้าจอเลยซอแค่เอาให้เรา
ข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วใส่ไปจักสองบวงอะไรมั้ง
ควายมีขายบ่เนี่ย
มีเนาะ
โอ้
เซเว่น
เอาไปของซุปมาเนาะสองพันวัวดอก ของคนอื่น
ข้าวคั่วนี่ของ
กีซ่านี่ต้องเฮ็ดอันนั้นนำเนาะ
อืมของเลย
เอาไปอีกไงเข้ามา เขาไปใกล้ในหันกล้องอ่ะเรียกเข้าไปกิ้งกิ้งกิ้ง
ไอโซเคยกินขี้ซาบ่
เอา นี่แหละกีซ่าเฮ็ดนี่เฮ้ยเขาใส่บางงิ้ว
เสียหลายบ่
เออขี้ซาใส่บักงิ้ว
แต่ว่า บ่ได้ใส่นี่ย้อนเอา
พอบ่หลายบ่
บ่ขี้ซาเขาบ่ได้ใส่ขี้เหลา
เอาอีกบ่
อันนี้บ่มีขี้เหล้านี่ก็ขี้ซ่าแล้วนี่ต้มน้ำมะขามนี่
เอาแม่นบ่เออขี้ซาซั่น
ขี้ซ่า
จะไปเขียนสคริปต์ว่าขี้เหลาเป็นตัวผู้บริโภค
ขี้ซ่าเอา
เออบ่ละขี้เหลาขี้เหลา
เฮ้ยมันเอาอีกวงนึงโซบะนัวต้องใส่จักสองบวงไงเนาะพอดีพอดีพอดี
อ้าว
อ้าว
เป็นหยังใส่ Sophana แล้วคือมาใส่แป้งนัว
เอาใส่แป้งนัวสิสู้รสหน่อยนึงเนาะเพราะว่าโซบะนัวเขาบ่ได้ใส่แป้งนัวเด้
อ๋อ
มันนัวจากป่าเลย
โซบะนัวมันนัวจาก พวกปลาพวก
วัตถุดิบ
ถ่ายคลิปจะเทื่อต้อง
เฉพาะดอกป่าอยู่บ้านหนองเริ่มเบิดสวงมาอยู่ในนี้วัดนี่
โอ้ย
เอาเครื่องเคียงมาเอาจะจับนี่ดูเฮ้ยเนาะอันกรีดกันอยู่ เอาเครื่องเคียงมา
โอ้แสบหลายแสบหลายว้าวว้าว
นี่เครื่องเคียงเขามีอย่างเนี้ย
ขี้ซาเนาะเขาอยากกินขี้เหล้าแต่เขาอยากขี้ซาเพราะว่ามันหาขี้เหล้าโอ้ย
ว้าวว้าว เออ เออ
มักทั่ว ซอยแล้ว มา มักทั่วฟักยาวนี่แหละเนาะซอยลงไปเนาะ
โอ้มักถั่วอยู่ใส่ว่า
สามารถเฮ็ดตามได้ทุกคน นี่มักฮุงฟัก
ฟัก
เข้าไป <laughs> มักฮุงฟักโมเมนต์ฟักอันนั้นฟักนิ้วกลางโมเมนต์นั่นหมายถึงฟักใส่มีดนี่นะป๊อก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 นี่นะ
โอ้ มักฮุงพาน
มักฮุงฟัก
มักฮุงซอย
มักฮุงซอยเอาใส่ลงไป
มักฮุงซับ
มักฮุงซับเอา
โอ้ลายแบบภาษาลาวเนี่ยว่ะ
ใส่ยังไงก็ได้เอาแล้วแต่ มีบักแข้งน้ำสูตรตะปือน้ำไรนี่อันนี้หอมลาบลงไป
โอ้เว้าเรื่องขี้เหลาเนาะขี้เทนบ้านแถวเนาะไปมื้อนะ อ๋อ บ่ได้กิน
ไปดีกับซีเลยอย่าพาว่ากดอยู่นี่บางนั่นซองนี่ลงซองซองลงซองใหญ่ ยังมากดเพลงกันนะอยู่นี่
ว้าว
บ่ติดดอก
โอ้แน่นๆเลย
นี่ก็เคยยังวะ
ส่งครับ ผักซี่
ทักซี่
ผักชี
ผักซี่
เออ นี่คือสูตรอินเดียเนาะ
สูตร Sophana อีกแล้วเนาะ <laughs> บิ๊กใหญ่เขามาคอมเมนต์อีกแล้วโมแมนอีกแล้ว
บ่แม่นเนาะ
มาพริกดิบ เอาไว้แก้ม เอา ลงใส่ไว้นี่แล้วมีบักแข้งน้ำ มาแข้งสูตรแล้วตะปือเนาะใส่น้ำไปเลย
เมฆต้องอื่นน้ำลาย
มันรู้สึกน้ำลายแตกคือโคเว้ย เป็นบักพริกพริกพริกเดี๋ยวเอาไปแก้ม
อันโทรเอารถอันนั้นไว้บ่ รถฉุกเฉินให้
โอเคได้แหละได้แหละ
พอได้
มาไม่ต้องเมา
เอากะปิมา
นี่กะปิ
โอ้ย
ปีนี้ก็คง
ต้องฝ่าแดง
<laughs> ใส่กับปลาแดงมันคู่กับ Sophana ดิ
อ้าว
แก้มนี่โอ้ย ปกติขี้เหล้าก็จะใส่ผักแก้วเนาะ
เนื้อบวงเด้
ใส่ปลาแก้วหรือใส่ปลาซิว
อันนี้ใส่กุ้งแก้ว
เอาใส่กุ้งแก้วแทนเนาะทุกคน นี่กุ้งแก้วอะไรมากเป็น แห้งสุกแล้ว สมบัติยืนคำเอวทากินอยู่เนาะ
ไม่
เคยกินบ่
บ่เคยกิน
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่งสมบัติมา
ตัวนี้สิกินง่ายกว่าขี้เหล้า
ขี้เหล้านี่
คันขี้เหล้าคนบ่เคยกิน
ขี้เหล้านี่มันต้องมีของแกะมันนะ
นึงละ
เหล้า
กินแล้วก็พากันเมา
บ่
ขี้ซ่าเนี่ยแนะนำใส่บางงิ้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มื้อนั้นเคยเอามาเห็ดอยู่
ไอโซเคยเอาบ่บางงิ้วมาซับๆแล้วก็เป็นแย่หั่งหมดแดง
เดี๋ยวนี้เนี่ยแม่นเคยใส่เกลือเป็นง่วนปลาแดกนี่
ขันนัวได้
โอ้สุดยอด
บททำมีดเอาสงสัยมาแต่หน่อยว่านัวยังแท้จริงตอนยังหน่อยมือบ่ล้างอะนะ
มันนัวน้ำมือ
นัวน้ำมือ
ลองชิมกันดู ชิมกันดูทุกคนเด้อ
มีแขกมาส่งของพี่น้องเลย
ผู้ใด
คนกันเองบักแก๊กกับบักแบง
ไปซื้อยังไอโซบอกได้ปะ
อันนี้ใส่แล้วอ่ะ ขาดยังพอดีละ
ขออนุญาตเด้อ
ใส่ไหม
ขอซิมมือถือเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าย
เจ้าบวงกันมา
ใส่เลยเด้อ
เจ้าจะกินแล้ว
สวยมาเปลี่ยนซะ
เอาวงน้อย
ว้า
ย่า
แก้ว
กุ้งแก้ว
กุ้งแก้วเอาใส่ละลายโหลดกุ้งแก้ว
ได้ยกข้าวคั่ว
ได้แล้วได้แล้ว
มาแม่มาแม่เจ้
โอเคอยู่ เอาไปใส่ปุ๊กให้ไหนนี่ ปุ๊กขวา
เขานั่งชัด
สบายดีเนาะ
มาสบายดีทุกคนโอ้เหี่ยวเขามาเนาะมื้อนี้คลิปตั้งไว้เออสมบัติมามา
อันไฟไข่มาฟังนี่เด้อ
อย่า
ไอ้มาไข่ไปฟังพูด
ขอรอบจักหน่อย
อันนี้
สมบัติเคยกินบ่
เห็นบ่
โอ้บ่เคยกินจักเทื่อ
มามามากินขางกินยังเอากันเลย เอาสมบัติยับเข้ามา เอา
เห็นบ่
ครั้งแรกสมบัติสิลองกินเบิ่งเนาะขี้ซาหรือว่าขี้เหล้า
เป็นแล้วเลย บักอ่อนแล้วแม่
มาก่อนไหม
ไอ้แจ๊ค
ได้ไปเลย
นี่ไปใส่ บักนี่กะเอาลองที่ก่อน
เลย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
กี่คนเพชรบ่
เอารถอันรถหุ้งมอบ่
เลิศอร่อยมาก
ครับ
เออแซ่บว่ะ
กุ้งแซ่บเนาะ
โอ้
แซ่บแซ่บ
เห็ดควายไม่หน่อยส่งเมื่อไม่ไก่
รีบูดก่อนทำหมอนอเมริกา
ไม่กล้าไม่กล้า
เขาขายอยู่เวียงหัวบอบ่มี
นี่นะสามารถที่กินได้แบบนี้เนาะทุกคน ต้มน้ำมะขามแล้วก็ปรุงตามถั่วปรุงเลยนะก็ตามใจมากเลย สำคัญเนาะต้องใส่ Sophana เข้าไป
น้ำ
แซ่บเลย
คันบ่สำคัญนี่
ขั้นตอนสำคัญต้องใส่ปลาแดกแนวอื่น
เฮ็ดหยังก็บ่
จางบ่
อันนี้เด้อ
มันอยากจางหน่อยนึงใส่ปลาแดกหน่อยนึง
เพราะว่าใส่เครื่องหลายเนาะ
ใส่เครื่องร้ายแล้วมันก็เลยจางเนาะเดี๋ยวใส่ปลาแดกลงอีกหน่อยนึง
ใส่เครื่องหลายทำบิ
ต้มมะขามเนาะผู้ดีแซ่บเลย
แมน
ก็สูตรนี้คักว่ะ
สมบานแซ่บเลย
จักนอกมันอะไรแมงวันก็ยังหมักเนาะ
โอ้ยเด็กดินที่ขึ้นมานอกมาอยู่บ่มึงก็ได้ โคตรโพดหรอกว่ะ
แซ่บเว้ย
แซ่บ
บ่เคยกินแบบมีกุ้งนะ
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ คนก่อนคนก่อน
แซ่บ
เอา
คักเนาะ
แซ่บดีเว้ย
แต่ว่าคลิปมาก็สิจบสำเนีเนาะ
ทุกคนบ๊ายบาย
ใครกินนี่สิบ่เจ็บท้องทอนท้องกินขี้เหล้าอีก
ยัง บ่นี่บ่เจ็บท้อง
ยอดตะปืออันคือว่าเข็ม
ขี้เราหรือขี้ซ่า
มันอันนั้นโพด
อันนี้ขี้ซ่า
อันนี้กีซ่าเออกีซ่า
อยู่อันบ้านในแห้วนะมันหนักโพดเนาะมันเป็นเข้มข้นกันทุกคน
เออ
เอาใส่เข้าไปทุกคนเพราะว่าเขามีกุ้งฝอยหลาย
อืม
มานี่
อ๋อ
อู้แซ่บแน่เลยทุก
แซ่บแล้ว
แซ่บเว้ย
อย่างมีราคาเบิดได้อยู่ลาวเฮานี่อยู่ในจ้องก็กินได้เด้อพี่น้อง
เอ้าแมงวันบินมาตอม
เอา
อุ้ย
มาแต่ไส
กำลังเดใส่กล่องว่ะ
อ่ะเต็มคำเต็มคำ
ไอ้ป้อมเดี๋ยวไอ้ป้อมคืออะไร
ป้อมมาที่แม่ป้อมกีซ่านี่บ้านเฮานี่ ว่าไม่ใช่ปะ
ข้าวสตู
บ้านเฮาบ่ได้กินแนวนี้ก่อน
มันเอากินขี้เหล้า
เอาไหมเนาะ
เอาพริก
เว้ย
บ่เผ็ด
มาแข่ง
มีแบบแข็งนำ
ปีเวียดบ่
ตัวเพชรด้วย
เผ็ดว่ะ
กะปิมัน
ว่ามันเผ็ดคักขนาด
เอากะปินะ
แก้ม
อืม
อู้แซ่บไปเลยว่ะ ว้า
นัวค่ะ
ป้อมไหม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อีสาเด้
เอาพี่สมบัติเคยกินปะ ครั้งแรกเลยใช่ปะ หาครั้งที่สอง
มีคนบ่ได้กินบ่ ดีแล้วเขาได้มีคนดูแลกันนะ บ่ได้มีคน ปลดนอกปลดหนำให้กันนะ
รอแบบ
นอนเลียนสาย เสียว
หมอบาป
บอกมั่วเจ้าเนาะ
แซ่บแซ่บ
บ่อันนั้นอย่างน้อยบอกพรใส่เด้
สมบัติกับช่วงนี้มาเนาะมากับตู้
มาทุกมื้อมาทุกวัน
พอเพลงมันเศร้าดังเฮ้ยเพลงมันห่วยลงแล้วลองดังเนี่ยหายตู้เนาะอยากทั้งท่วงกินต้องอยากบ่อยู่ หมูแมนไปดำหน้า
ไอ้โชคจับกะปิ
ไปดำหน้าซอยแม่
กะปิให้น้อง
โอ้ เอามาแบงค์
น้ำดื่มไปแล้วเด้ ให้ตัวไปดำนา
เดี๋ยวหน่อยเอามาดู โอ้แมงวันอีกแล้ว
โอ้
มันยังมาใส่อีกแมงวันนี่ ตัดออก
ตามอีกละ แมงวันกินอีกละ
ดีจะเห็น
เกือบสดเขาเลยแมงวันกันเลยมาใส่อีกแมงวันเลิกดื่นที่คืนกันยังมาเนาะมึง
มานำกะปิบ่จัก
หมดไปยังมันบ่ได้จับเสียววงหรอก
บังบังเอา
เอาแล้ว
แกมบักพริกคือ
คือดอยพี่น้องไอ้ขนาดแมงวันก็ยังแสบนะ
มันขึ้นมาเต็ม
เป็นสีซ้ำได้เด้อ
เพลงล่าสุดนี่สมบัติบอกเป็นคนแต่ง
แม่น สมบัติช่วยแต่งตอนฮุกให้เนาะกับตอนเดินหน่อยนึง
สมบัตินี่สิมีเพลงใหม่บอก
มี สไตล์เก่า
สปอยได้บอก
บ่ได้ บ่ได้ บ่แล้ว บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วจักอย่างบีดยังบ่ทันแล้ว
อ๋อ
มาบ่ได้ก็สิเฮ็ดเพลงมาได้ก็เมาเมื่อ บ่ได้เฮ็ดซับ
อ๋อ
มาของผิดกับผู้เสียผู้สาวอยู่นี่ก็เมื่อ
ให้มันใส่น้ำมันคิดหน่อยหนึ่ง
ปลาโถเฮ็ดได้บาดนี่
เออเผ็ดเว้ย กินมาเผ็ดซะ
ให้บางวันเด้อเนี่ยเด้อ
อืม
มาแข่งหน่อยหนึง
เอาเลยนะ
ตากันมันหน่อยโพด
เออพอกิน
ลายแล้วซ้ำนี่
เอาอย่างว่า
อย่ามาดีๆบักนี้โอ้ยเอาเนี่ยอยู่
ซ้ำกินคำเดียว
เอาไป
แจ็คนะ
เออนี่ให้แจ็คเนี่ยนี่ ไปโซ่
รีเบิร์ด กำแข็งแซ่บเลยแต่บักเพชรเป็นเนาะของหอนซุปด้วย
ใส่ซีจี้แล้วบ่ฟิลแบบเขากินอยู่ตรงหน้านะแบบมันก็สีแสบว่ะ
แม่งแล้วคือห้องว่าขี้เหล้าอันนี้
เนี่ย
ขึ้นมาแต่ดำน้ำไม่เมื่อยเนาะ
ได้เลยได้สาเดียว
เออ
เออได้อยู่เลยนะ
ให้บักแข็งตัดเอา
เอาน้องถามนะเฮาเป็นอย่างเขาคือเอิ้นขี้เหล้า
แต่ก่อนผู้เฮ็ดอันนี้ผลิต เมนูนี่ เขาขายเหล้า
ฮะ อันนี้มันเรื่องกี่เราเฮ็ดจากน้ำมะขามเด้อเนี่ยขี้ซา
เออ
ขี้เหล้าเทียม
เป็นยังจังเงินขี้ซา
ขี้ซาเรา
แต่ก่อนนะ
หรือเขาจาว่าขี้เหล้า เขาก็เลยเอิ้นว่าขี้ซ่า
ขี้ซามีที่มากคือ คนบ้านนอกขนาดมันสิมีกล่องกลาง เวลาเฮ็ดสมเฮ็ดหยังนะ เพื่อนล่างนั่นก็ฮู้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 ตอนเฮ็ดเขาบอกมาสวย มาเฮ็ดแล้วก็กสภาพบอกกันซาหอดล่างนั้นล่างนี่ คิดสมเด้อมาเต็มเบิดกล่องกระลาง
เอาแล้วเนี่ย
อีเรียล่ะเกินขี้ซาไปเนี่ย
บ่แม่นนะ
คนฟังกะ จักสิเสือไผดีวะ
ขี้เหล้าป่ะเนี่ย
กูจะบอกน้ำกูก็อยากสมัครเผื่อมันออกดังมันจะเผ็ด ปกติอยู่ปากเซ่จะมีห่านขี้เหล้าร้ายอยู่แล้วแล้วอาตะปือมีเนาะตั้งแต่สารวัตรอาตะปือ
อยู่หันกลางก็มี
อยู่บ้านกลางก็มีห่านขี้เหล้าปลาร้าเนาะ
ปทุมพรก็ร้ายเด้อ
อ๋อบ้านกลางกลางตรงหน้า
บักแบงค์บางกอก มันเป็นเมนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่บ่บ่
โมงยัง
เดียวจะได้เหมือนกัน
ขี้เหล้าบ้านก็
โอ้อะไรพอกูเอง ก็ละกี่เรา ก็ละเก็บ
ขี้เหล้าบ้านก็กระไรเด้อ
ฝากไว้ทุกคน Sophana กดสั่งซื้อได้เว็บเราสะพายได้แล้วทุกคนตอนนี้
แซ่บอีหลีเด้อ ปกติบ่เป็นตากินดอกทอก
เฮ็ดกับ
Sophana เข้าไปแล้ว
แซ่บนัว แหงกูไปจะกินดื่ม <laughs> หนีไปมึงต้องมารีวิวกูหรอก
นี่แต่มันบ่เฮ็ดบ่โอ้ยมาแล้ว
โอ้เพชรดีด้วย โอ้มินเอาบอกเพชรมาปอนมาเดียวโคตรอะไรเลยน้ำตาไหลอยู่
ดีใจ
เฮ้ย
ปลาแสบไปเลยพี่น้อง
เบิดเจยเนาะ
ขี้มูกไหล
ถ้าต้องกินมันเบิดได้พยายามกินนะจนเขาชัวปลาแดกบ่แสบมากินมันเบิดนะ
ลองทำมาเฮ็ดกินได้เนาะ ต้มน้ำมะขาม เครื่องเคียงก็เป็นบักทั่ว
โอ้แต่แซ่บ
บักคุง ผักซี่ ผักหอมลาบ
โอ้แสบไปเลยว่ะ
บักแข้ง บักแข้งบางคนบ่ใส่ก็ได้เด้อ
เอ้า
หรือว่ามีปลาแก้วปลาแห้งใส่ก็ได้เอา
กุ้งแก้วไปใส่หมดเลย
กุ้งแก้วเอ้ย กุ้งแก้วยังอยู่เด้ อันนี้เขามีกุ้งมันก็เลยใส่กุ้งแทนปกติเขาใส่ปลาแก้วเลยเนาะ เนื่องจากว่า อยู่นี่มันหายาก ในเมืองเนี่ยหายากหน่อยนึงเนาะบ่คือแถวบ้านนอกเขา
บอกสูตรในโซ่เตือมีคนสิไปเฮ็ดตามนะ
สูตรนี้มันสูตร ทางหน้าใน3ทางกลาง4ทางหลังอีก4
เกมเตะบาน
4-3-3 บ่
4-3-3
กองกลางยังไง
บุก แมนแล้วเนี่ย
บ่ได้กินหรอก
อันนี้เป็นกีซ่าเนาะทุกคนนะถ้าเป็นกีเหลาแท้มันจะเป็น เจ้าจากน้ำที่เขาต้มเหลาเนาะออกมามันจะมีทั้งหลังมันเขาต้มเหลาแล้วมันจะมีน้ำขาวๆอะไรออกมา
มีบ่ จะเคยถ่ายได้เนาะ
บ่เขาเอาจากทางฮัน ทางเลย
ฟังมัน
ในทางแล้วก็ปั่นเอาหนาม
อยู่บ้านน้องเขา
จากไอ้ยังวะพวกเขาที่เขามัก
เขาเหลือ
ปั่นเอาอย่างนั้น
งานดองยังเขาเรือแล้วเขาไปเห็ดเรา เขามันเหลือ เขากินบ่ได้แล้วเขามันเน่านะ
เขาไปเฮ็ดเรานี่ก็ต้องมีแป้งเหลานำอีกเด้ต้องมีแป้งเหลาใส่กับเขา น้ำเขาที่มันมีแป้งเหลาผสมมันแหละที่เขาต้มมันแหละ
เหลือหัน
เหลือหันเอามา
เฮ็ดขี้เหลา
เฮ็ดขี้เหลากินมันออกสมๆหอมๆแต่มันจะมี
ตัวนั้นมันสิบ่ใส่คือเหลา
มันจะบ่ใส่คือเหลามันจะออกขุ่นๆสี
เป็นเขาอะแหละ
คุณคือน้ำมวก
สีแบบน้ำมาเขานะ
คุณคือน้ำมวกจากเขา
สีแบบน้ำมาเขาสี
แต่ว่ามันสิมีกลิ่นเหลา
มันจะมีกลิ่นของเหลาหน่อยนึงแต่มันบ่เมาตลอด แต่บางคนอยู่ในเมืองประเทศแบบนี้แหละอันนั้นมะขามแหละเอาเราใส่ฟ้าหนึ่งลงใส่เรื่อยนะแต่เขาเวทแบบนั้นเขาเฮ็ดเป็นขี้ซาดีกว่า แบบนี้ก็แซ่บเป็นเมนูกับแกล้มเป็นเมนูแก้ส่วงแก้ ง่วง แก้เมาแก้หยังก็ได้เนาะมันคือเป็นเมนูกินลิ้นนั่นแหละง่ายๆนะแต่ว่า Sophana นี่ เขาก็
เอาอยู่
เขากับทุกเมนูไอ้ที่นี่เนาะทุกคนสามารถสั่งซื้อได้แล้วใน นี่เนาะเว็บ ของเราสะพายจะมีพิมพ์มา Sophana ในเว็บเราสะพายว่าฝากเราขายอย่างนั้นเนาะฝากให้ฉลองขายกับของเฮานี่แหละแต่ว่ารบกวนฝากเราขาย
บอกเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
แล้วก็ สามารถสั่งซื้อได้แล้วเนาะตัวอยู่รัฐใดก็สามารถกดสั่งซื้อได้เนาะกดขวดหนึ่งสองขวดก็ได้แล้วแต่ทุกคนเพราะว่าเขาขายได้หลายแล้วมาเขาก็กำไรมาสิมาแบ่งเขาสิไปช่วย
ละ
คนที่ทุกอย่างลำบากกว่าเขาว่าซั่นซะคือบักโซ่จังซี่เนาะ บ่ซอยมันบักโซ่มันร่ำรวยแล้วส่งนี่แม่นบ่โซ่
เนี่ยหลังจาก
ฮะ
ไปสามเหลี่ยมมาเลยครับ
โอ้ย
ภาษาอังกฤษ
นี่ก็คือแบบผู้แปลภาษาให้เฮาเนาะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังอยู่กับรายการ
แซ่บหลาย Sophana สั่งเลยแล้วสั่งเลยแล้ว สั่งเลยแล้ว เออ
สีมาใส่หลังนั้น
ซับไตเติลภาษามือเขาก็มีเนาะคลิปนี้สุดยอดเลยแต่ว่ามั่วมั่วแฮงเลย
คลิปนี้ถือว่าการลงทุนสูงอยู่ดี
หากอะไรก็
ได้จ้างยังมาหลายอย่าง
จ้างมีใบน้ำเลยก็จ้างน้องห้องไม่ได้ ได้ละ
ผู้นี้ดึงมาแต่ซองใหญ่ๆคนแล้วเนี่ย
น้องห้องนี้ไปได้ละ แม่นนะ
แม่นซองดังเลยนะผู้นี้ได้รับแปลเขาขากันตอน
เย่เขาจะเป็นมิตรกันได้หรอจะได้แปล
แปลเขาขากันจ่อย ตอนนี้นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเนาะ Sophana สั่งซื้อได้แล้วทุก
แซ่บอีหลี
บ๊ายบาย